เด็กชายชลสิทธิ์ โคชสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อจิ๋วครับ อายุ 12 ปีครับ อยู่โรงเรียนวัดมวกเหล็กในครับ อยู่อำเภอมวกเหล็กครับ จังหวัดสระบุรีครับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านหมู่ 3ครับ
หมวกเหล็กใน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวรรณแผ่นผา ชื่อเล่นชื่อน้องเป๊ก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปี อยู่ที่หมู่บ้านมวกเหล็กใน หมู่ 3 ตำบลวิภาค จังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกราศีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ อายุ 10 ปีค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนวัดมวกเหล็กในค่ะ จังหวัดสระบุรี อำเภอมวกเหล็กค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์เป็น ชื่อเล่นชื่อแนท อายุ 10 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บ้านหมู่ที่ 10 อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษรัตน์พงษ์พันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเลี้ยงโคนมค่ะ
หมู่บ้านอะไร
อยู่หมู่ 4 เอ้ยอยู่หมู่ 2 ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิสระนริมุงครับ อยู่ประถมราชศึกษาป .5 /1 ครับ
โรงเรียน
อยู่โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็กนอกครับ อยู่จังหวัดสระบุรีครับ
หมู่บ้านอะไร หมู่บ้านไม่ใช่จังหวัด
หมู่บ้านคอควายครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงประวันอุ่นเรือนชื่อเล่นชื่อมิวอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 6 อายุ 12 ปีค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเลี้ยงโคนม
อยู่บ้านไหน
มวกเหล็กใน
แต่แม่ไปอยู่แยกต้นแคใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนดลผู้เปียง ชื่อเล่นชื่อจอย อายุ 13 บ้านเลขที่
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านหลังเขาหมู่ 10 อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
แล้วอยู่กับใครอยู่ใคร
อยู่กับพี่
อยู่กับพี่พ่อแม่ไปไหน ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ บอกเขา ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ
ผมเป็นเด็กกำพร้าครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒินันท์ จันทอง ชื่อเล่นชื่อขวัญ อายุ 11 ปี โรงเรียนบ้านหลังเขาหมู่ 7 ครับ
อืม โอเค